สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม Spicy TV วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมเซิร์ฟ Mc-Rayum นะครับก็ทุกเราก็อยู่กับทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ทุกคน อยู่ทุกคนดูทุกคนนะเซิร์ฟ mod นะฮะอืมลืมบอก ก็ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟนี้ต้องมีต้องโหลดตัวเกมก่อนนะครับของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะถึงจะเข้าได้นะครับก็ต้องโหลดด้วยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะฮะทิ้งลิงก์ เอ่อเรื่องลงเกมด้วยอย่าลืมลงนะฮะไม่งั้นเล่นไม่ได้แน่นอนนะ คนก็จะบ่นว่าทำไมเข้าไม่ได้นะเพราะมึงไม่โหลดนี่ไอ้ควาย อย่ายืนอื้อนะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟกันเลยดีกว่า ภาคเลยไปเปล่าวะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอากูใส่ชุดเพชรเหรอเพิ่งรู้นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเอ่อ ใครดีพี่มิกก่อนแล้วกันมาพี่มิก สวัสดีครับ
อ๋อ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เออก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็ผม เอ็ม ซี Mix Server Game Server Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ มาอยู่กับเราวันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็แวะเวียนกันเข้ามาได้ต้องโหลดตัวเกมก่อนนะครับสำหรับใครที่ลงตัวเกมไปแล้ว ก็ ลบของเก่าออกแล้วลงใหม่นะถึงจะเข้าได้นะ
กินข้าวยัง
เดี๋ยว mod ทับกัน
ฮะ
โอเคครับจบครับ
กินแล้วเหรอกินอะไรเปล่า
โอ้
<laughs>
มาเป็นชุดเลยคนเข้ามาห้องอยู่โอ้ยแม่งเป็นอะไรกันนักหนาวะโอ้ย ก็ คนต่อไปนะ <laughs> เรา เฮ้ยเงียบมาทำไม
พูดอะไรอะ
ก็อ่าแนะนำตัวก่อนอันนี้ก็เป็นเอาเพื่อนพี่มิกก่อนแล้วกันพี่มิก อ่าเพื่อนพี่มิกชื่อตั้มนะครับหรือว่าพี่ตั้มพี่ตั้มนั่นเอง <laughs> พี่ตั้มหรือ ตั้มหรือพี่ตั้มนั่นเองนะครับผมก็ขอเสียงหน่อยพี่ขอเสียงหน่อยพี่
ครับ สวัสดีครับ
นอโอเค
มันไม่อยู่ช่วงเนี้ย จิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
โอ้ เม เมมาเมอ่านี้ชื่อเมนะครับผมก็ก็เป็นแอดมินในเซิร์ฟเหมือนกันนะฮะแต่โอเคนะอ่ะขอเสียงหน่อย
เป็น ซี เอ็ม ซี เอ็ม
I got it from my daddy.
พ่อจะแม่มึงมึงเหอะ ก็หลังจาก
โอ้
ครั้งก่อนนะที่พี่ฟ้าได้ทำกรรมไว้นะครับในเรื่องของเอ้ย
ใครขี้วะ
ในเรื่องของอ่าการ
การตนไม่เผื่อแผ่ไอเมมัน
การ
เดี๋ยว
โดนจับผิดในเรื่องของการกระทำที่ให้อภัยไม่ได้ครับมาตัด มาตัดขนมปังหน้าบ้านผมนะฮะ ตัดโต๊ะโต๊ะโต๊ะดังโต๊ะเลยโอเคนะก็ขอเสียงหน้าฟีฟ่าเป็นคุก
อะไร
ดีครับ
อ่าในตอนนี้เขากำลังทำใต้ถุนของเขาเองนะฮะก็ว่างมากน่าจะว่างมากนะ
กูจะขุดหนีออกจากคุกครับ
อย่างนี้ขุดได้เหรอเนี่ย ถึงเอามือทุบเลยอะโคตรโหดอะอ่ะตำรวจมาแล้วตำรวจ อะไรกันเนี่ยเฮ้ย พอพอพอเดี๋ยวก่อนมาพี่ปาล์ม นี่ก็ชื่อปาล์มนะฮะนั่งขี้อยู่นะฮะ ผมกวนการกวนการขี้พี่เอาผมขอโทษแล้วกันพี่เอาไปละ
โอเค ให้กินเนื้อเน่าไปหน่อยขี้แดกนะ
ขี้แตก
<laughs> กินขี้เยอะไปหน่อยนะก็นี่เขาเป็นชื่อปาล์มปาล์มไมไลท์ใช่ปะ เออปาล์มไมไลท์นะครับผมก็
ก็น่าจะเห็นกันในหลายคลิปแล้วแหละมั้ง
อืมน่าจะเห็นรายคลิปแล้วพี่ปาล์มกับผมนี่ออกรายการด้วยกันบ่อยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้รายได้เลยสักรายได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ นั่นดิ
ใคร
อย่า
ใครใช้ดำๆนั่นวะ
อย่าเล่นใหญ่
นะก็ชื่อปาล์มนะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ไม่ ขังไอ้ฝ้าไว้ในเนี้ยถาวร
สวัสดีครับ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ฮัลโหลพี่ฟ้าเอ้ยฮัลโหลพี่ปาล์มมาขอเสียงหน่อย
ครับอ่าสวัสดีครับ
โอเคนะครับผมก็ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็คนต่อไปนะคนสุดท้ายมา คนนี้นะ ก็เป็นคนแรกที่เติมเซิร์ฟผมนะฮะไม่ใช่เซิร์ฟผมหรอกเซิร์ฟเราเซิร์ฟเออเซิร์ฟ เอ็ม ซี ระยำนะฮะเป็นคนแรกที่เติมนะฮะ ขอเสียงหน่อย ไม่มีไม่มี ที เอ็น นะไม่มีเสียง <laughs> ลืมไป เดี๋ยวก่อน ขอเสียงหน่อย น้องสวัสดีเป็นไหมเนี่ย เฮ้ย โอเคนะฮะ นะฮะเป็นคนแรกที่เติมเลยอ่าให้ยืมชุดมาใส่เล่นก่อนนะฮะก็เลยเป็นของขวัญวันเกิดที่เติมคนแรกในราคา ห้าสิบบาท เออติดคุกติดคุกไปนะฮะติดคุกไปแล้ว
เหมือน เหมือนยิ่งใหญ่อ่ะ
<laughs> มันเติมเยอะออกมา ดีมากไอ้น้อง ไปเราไป เอ็ม ซี หนึ่ง go to
โอ๊ย
ไป
ทำอะไร
ระยำ เฮ้ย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  เฮ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยอย่าอย่า ขอร้อง เฮ้ยทุบ เอ้ยทุบโอ้โห
โอ้
เป็นหนังตะลุงนะ
เฮ้ยนึกว่าไปกันหมดแล้วอุตส่าห์จะขังไอ้ฝ้าไว้ในนี้แล้วก็เราก็ไปกัน
กว่า
ในเนี้ย
เฮ้ย
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า ไปเราไป เอ็ม ซี หนึ่ง โอเค เอ็ม ซี ระยำหนึ่งนะครับ ไป โอเคเป็นเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ
อะไรไม่ต้องไป เดี๋ยวมึงไปตดใส่หน้า
<laughs> เป็นเซิร์ฟไอ้นี่นะฮะเซิร์ฟไว้สำหรับยิงกันหรือฟาร์มปืนหรือยิงทุกอย่างทุกอย่างลงไว้ที่นี่หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนฮิวป้ายฮิวก็มีนะฮะแต่ ก็เดี๋ยวให้ดูป้ายฮิวเซิร์ฟเรา นะใน First Aid Room แต่ว่าไม่มีป้ายฮิวก็งงดิงงกันดิ งงกันต่อไปนะฮะ ก็ป้ายฮิวตรงนี้ครับผมอยู่ที่ปุ่มเดียวปึ๊บ ฮิวครับเพิ่มเลือดเฮ้ย ฮิวลอกจุด safe zone เลยเหรอวะ
หืม
ฮิวลอกจุด safe zone เลยเหรอ
อ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนเขาจะเพิ่งรู้นะ
เออ
ไม่ได้อ่านไงขอโทษ นะครับก็ถ้าฮิวปุ๊บก็เท่ากับออก safe zone เลยนะฮะ โอเคเอ้ยแม่ง
คือคุณพร้อมแล้วไง คุณพร้อมแล้วไง เข้าใจไหม คุณพร้อมที่จะลบแล้วอะ
อ้าวแต่ว่าผมกดไม่ได้อะ
มีร้านอาหารกับห้องน้ำให้ด้วยนะครับ
ไม่กดไม่ได้
เฮ้ยผมกดเอาอะไรไม่ไม่ขึ้นอีกละ โอเคขึ้นแล้วนะฮะ
ไปใกล้ๆพี่
สุ่มเกิดออกจาก safe zone นะฮะเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดเต็มเพิ่มอาหารสุบสูญเกินในพร้อมในตัวนะคือ
คือ
พร้อมการลบแล้วครั้งต่อไปนะพร้อมที่จะตายแล้วนะฮะก็เลย
อ้าว
ฮิวปุ๊บแล้วก็ออกเลย
แล้ววิ่งออก safe zone ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับผมก็เพราะว่า
ทำไมไม่ได้
กลัวเพราะว่าคนดักนะฮะแต่ก็
สงสัยจัง
ดักไปเถอะครับยังไงก็มีค่าเท่าเดิมครับยิงจากด้านในออกไปด้านนอกก็มีค่าเท่าเดิมครับ
มีค่า ไหนตัวทดหนูทดลอง
ทดลองอ่ะหนูทดลอง
ออกไม่ได้อ่ะ
เอา เออ
เข้ามาแล้วมันออกไม่ได้
กูเริ่มรำคาญแล้วอีดอกเอ้ยเอามีดที่ฟันในพวกห่าเวนี่ก็เร็วกว่าเยอะเลยเนี่ย
ยิงอย่างนี้ของตกอย่างนี้ ยิงยิงยิง
อ่าเดี๋ยวผมเอาปืนเล็กยิงแล้วกันใครปลด game mode ศูนย์แล้วบ้าง ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
เดี๋ยวเอาปืนเล็กมายิง
เอาเลยสบาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้ปืนนี้ไม่มีนี่หว่าไหนใครจะยิงใคร นะอ่ะเดี๋ยวผมทดลองก่อนพอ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 การยิงพอพอไม่ต้องยิงแล้ว ไม่ต้องยิงแล้วครับไม่ต้องยิงแล้วครับ กูไม่เล่นแม่งไรสัตว์
ใจเย็น
พอนะก็เนี่ย
หลังเห็นเปล่า
ยิงจากด้านในได้ เฮ้ยมันวุ่นวายอย่างวะแค่ยิงทดลองให้ดูเนี่ย นะก็ยิงจากด้านนอกมันจะไปไหนอะอยู่เฉยดิ
คนไง
นะก็เนี่ยยิงจากด้านนอกได้นะเนี่ยดูดิผมยิงเนี่ยผมยิงจากด้านนอกได้ก็อุ้ยจะตายแล้วก็ไม่บอก นะเดี๋ยว ที พี เฮียก่อน ที พี เฮียเอ่อวิสกี้โอเค นะครับก็ มีค่าเท่าเดิมอะ จริงอย่างด้านในออกไปด้านนอกนะแต่ก็ออกไม่ได้ก็มีค่าเท่าเดิมครับ
เอ็ม ซี ครับ อันอันอันนี้มันคืออะไรอ่ะที่ถือเนี่ย
มันคือ first aid ครับผม เอ่อ bandage เหมือน bandage
เอ็นไอนิว
เหมือน bandage ใน WarZ ครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังทำ stack ได้แค่สองเท่านั้นนะฮะ ก็เลยใช้เวลานิดนึง
แล้วใช้ยังไงอ่ะที่ขวาเหรอ
คลิกขวาครับ เมื่อเลือดกำลังจะตายนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยรีวิว
แล้วแล้วเราจะเมา
เพราะมันเสียเวลาเกินไปถ้ามารีวิววันนี้ก็มีเท่ากับเลือดเต็มนั่นแหละฮะ นะฮะ ได้ regenerate สองวิด้วย โอเค มีอะไรจะให้ดูอีกไหม ไป เอ็ม ซี ระยำสองครับ ของก็จะมีอ่ะ ของในกล่องก็อย่างนี้นะฮะ นี่ฮะของในกล่อง แต่ไม่ใช่อย่างเดียวก็มีแตกต่างออกไปนะฮะ นี่ก็เป็นไว้ป้องกันนะฮะ โอเค ไม่รู้กันอะไร ไป เอ็ม ซี ระยำสอง
เอ้ยใครเครื่องระเบิดวะ
ปึ๊บ อืม ฝนตกอีก พากินหัวมึง เราอยู่บ้านนี้นี่เลยกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านของคนที่เติมเยอะที่สุด เติมที่เยอะไม่ได้เยอะ เติมคนแรกของเซิร์ฟนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น protect นะฮะ ไว้สำหรับเก็บของเท่านั้นนะครับ เพราะเรื่องจากเซิร์ฟ mod ของเราไม่มีการที่แบบจะให้หีบ Ender เนี่ยเยอะขึ้น เพราะมันเป็นใช้ Bukkit แต่อันนี้เราเซิร์ฟ mod นะฮะ เซิร์ฟ mod เนี่ยจะอ่านแค่เปิดเซิร์ฟกับปิดเซิร์ฟเท่านั้นนะฮะ
เอ้ยทำไมตัววับไปวับมาวะ
เรา <laughs> นะฮะ ก็จะอ่านแค่ว่า อ่า อะไรนะ
ทำไมมึงแหลกครับ
เฮ้ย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 
กูวับไปวับมากูงงกับตัวกูเองเนี่ย
มึงจะเดินนี่
ไอ้
กูอยู่นู่นกูวับมันนี่
พวก เจ็บกูเจ็บกูต่อต่อแล้วเราไปเถอะต่อไปพวกกัน
ก็จะเป็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรดิบเลยอ่ะ
ไอ้สเต็ปไอ้ควงเท่
ตายเลย
พีบีวะเนี่ย เฮ้ย
ไอ้กูว่าตายเอา
ใครทำพี่ตั้มเนี่ย
เอาดิ
หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว โอเคนะ เฮ้ย รีวิวแป๊บหนึ่ง อย่ายุ่งเย็น
เออเกิดใหม่ได้แล้ว
นะก็จะเป็นโบเทคไว้สำหรับเก็บของนั่นนะ ผมยังพูดไม่จบเมื่อกี้เรื่อง Heap Ender นะครับ เป็น Heap Ender เนี่ย
กลุ่มอะไร
มันเป็นพอ Bukkit นะฮะ เป็นเป็น Bukkit นะฮะ เลยไม่ให้ให้เราเนี่ยแบบใช้ของเยอะขึ้นนะฮะ เป็นเป็น Bukkit mod เนี่ยจะอ่านแค่ว่า จะอ่านแค่ว่า อ่า ปิดเซิร์ฟกับเปิดเซิร์ฟนะฮะ หรือว่าอ่านแค่ของ mod เท่านั้นนะฮะ สำหรับที่แบบว่าใช้ไอ้
อะไรปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟวัน
ปิด ปิดไอ้นี่ ไอ้ on กับ off พูดผิด ไม่รู้อะช่างมันนะ
ใครเอาโอพีกูออก
ก็จะเป็นแบบไอ้นี่นะไว้ ไอ้สำหรับอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ก็แบบจะรู้แค่คำสั่งเบื้องต้นของ Minecraft เท่านั้นนะฮะ ที่พี่มิกพูดออกมานะฮะ พี่มิกบอกผมนะ ผมก็เลยพูดต่อนะฮะ นักรับรู้จากเซิร์ฟนี้นะครับ ที่ผมได้เล่น Minecraft ทุกวันนี้ เดี๋ยวก่อนไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ นะครับเอาพิสกี้ตายเฉยเลย โคตรดิบเลยเหี้ยนี่ก็เป็นแม่ของคนนี้นะนี่นี่นี่คนนี้อ่ะโอเคนะฮะ ได้แล้วผมก็จะรีวิวแร่ถ่านหินนะครับเป็น protect นะครับก็ protect หินเนี่ยก็จะมีพื้นที่ พื้นที่ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอะไรที่มันจะชัดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนอันนี้แล้วกันอ่ะชัดๆนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ไปโกรธแค้นใครมาเนี่ยเฮ้ย
เทพทูไงยิงเทพทูตายโชว์เลยเนี่ย
เทพถูโคตรโหดเลย จริงๆต้องมีก๊อตก๊อตอีกพี่ก๊อตอีกคนหนึ่งนะฮะ ก็ กำลังอยู่กับแฟนเขาอยู่ก็ไม่อยากจะรบกวนนะหากเธอเป็นเธอการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
มันมาเอาคืนแล้วมันมาเอาคืนแล้ว
พื้นที่ก็จะมีแค่นี้เอาไว้สำหรับวางกล่อง
อย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปยิงกันตรงนู้นนู่น
โอ้
เดี๋ยวก่อน นะก็จะมีพื้นที่แค่เท่านี้นะฮะต่อขึ้นมาบนไม่ได้ก็จะเป็นแบบพื้นออกจากโพแล้วนะเพราะสองคูณหนึ่งนะฮะสองคูณหนึ่งก็จะมีแค่นี้แค่นี้นะฮะ ไว้สำหรับเก็บของเท่านั้นนะฮะไม่มีการแบบยิงตายก็ ถ้าฝากของแล้วมีคนรูดก็ไม่สนใจครับผมก็ถ้าไม่รักษากันเองนะฮะ พื้นที่ก็จะมีแค่นี้นั่นแหละครับผม
เมื่อกี้เป็นอะไรตายอะ
ส่วน โอ้นี่ยิงกันสนุกบอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะโอเคเราถือนี้ก่อน นะก็จะไม่มีอะไรรีวิวมากนะก็ต้องมาดูกันเองนะครับผมก็ ไม่อ่ะลืมบอก อนาคตนะฮะ จะมีการแต่งปืนด้วยนะครับผม เนี่ยแต่งปืน ก็จะใส่ นี่ไปได้ฮะ ก็ กล้องไม่มีว่ะช่างมัน ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟฉายนะฮะต้องดูในกลางคืนนี่ดู นะครับ เนี่ยดูดิ พี่ก๊อตเอ้ยพี่ปาล์มเห็นไหมพี่
หืม
ไฟอะไฟอะเออนะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นไฟที่ผมใส่ไปนะฮะ เนี่ยนะก็จะเป็นไฟ นะฮะก็จะเป็นไฟเป็นไฟฉายนั่นแหละฮะ โอเคก็ประมาณนั้นนะฮะก็จะมีอนาคตก็จะแต่งปืนได้นะฮะแต่ตอนนี้ยัง กลัวแบบจะแบบไปทำแบบพังกันนะฮะมึงตายแลนบ่อยจังเฮ้ยไปดูดิ
พอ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 เลิกเลิก
<laughs> โอเคเนี่ย <coughs> พอแล้วสนุกกันแล้วใช่ไหม โอเค โอเคเราจะไป พี วี พี กัน
แก็บปืนแป๊บ
พี วี พี ก็จะเป็นแมปสนามยิงกันนะฮะก็จะ ก็จะเป็นไม่รู้ว่าของ drop หรือเปล่านะเวลายิงตายก็จะเป็นแบบยิงกันโอ้โหแล้วแม่งมากันเต็มเต็มเลย ใครจะมาแค่คนเดียว อ๋อ ก็จะเป็นระเบิดด้วยเออระเบิดพี่มิกจะปล่อย drop ไหมพี่ในอนาคตเนี่ย เฮ้ยพี่มิก
อะไรเหรอ
drop แล้วไง
ร้องจีจีเลยสับเอ้ย พื้นเป็นรู
ไม่ได้ปี ไง
หายเลยเดี๋ยวกันตกแต่งให้เหมือนเดิมก่อน ชิบหายแล้ว แต่งไงเนี่ย ซ่องสุ่มโจร โอเค เดี๋ยวก่อน เอ้า เออ เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้เวลาแป๊บหนึ่งผมกำลังโง่ๆอยู่กับเรื่องนี้ โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคนะฮะ
ทำไมถือปืนอย่างนั้นล่ะ
<laughs> ปืนโกงที่สุดในโลกแต่ไม่รู้ว่าจะปล่อยดรอปหรือเปล่า
มันตกนะ
ปืนนี้ของมันตกนะ <laughs> พอพอพอยิงนิดเดียว ขี้เกียจไปปรับเสียงลง ก็จะเป็นแบบ เฮ้ยใครมันกดเมาส์ดังขนาดนั้นเลยวะ โอเคนะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับไว้ยิงกันเท่านั้นนะฮะไม่มีการหาของนะฮะ พี วี พี นั่นแหละฮะนั่นแหละมันเขียนลงตัวอยู่แล้ว พี วี พี ไม่มีการออกเขตนะครับผมเฮ้ยแล้วนี่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
อ้าว
อ๋อเหมือนที่ตกแต่ง
ฆ่าตัวตาย
ของตกไหมมิก
ไม่ตก
อ๋อไม่ตกใช่ไหมโอเคนะก็มายิงกันได้ ครับผม
อันนี้พี วี พี สนุกสนานไม่ได้อะไรเอาความมัน
เอาความมันนะมันไส้
ว่าแบบว่าเออเออความมันมันไส้
นะฮะ
มัน
ที่แอบนี่ก็มีเยอะแยะเลยดูดิ
ไหมหนึ่งหนึ่งไหม
เออเดี๋ยวคลิปหน้า
หนึ่ง พี วี พี ไหม
เออหนึ่งหนึ่งไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่าอะไรประมาณนั้น
ไหม แล้ว แล้วกลับ
พอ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  กับสปาวก็กดเมนูก็มีเมนูให้กดอยู่ไม่ดูบ้าง
ไหนอะ
ไม่ดูบ้างเล่าเอออยู่ไหนอะ
ใครตีป้ายเมนูกูครับ
เนี่ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรเนี่ย What the fuck
What
โอ้โอ้โอ้
อะไร
ใครตีป้ายเมนูพี่พี่ถาม
ไปหรือเปล่า
พี่ระเบิดมันเองหรือเปล่าเมื่อกี้
พี่น่าจะระเบิดมันเองไปโอ้โอ้โอ้
แล้ว
อ่ะงั้นเอางี้
มามันหันหน้า
คลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวทำ พี วี พี หนึ่งหนึ่งแล้วกัน โอเคนะทุกคนคงต้อง
ไป
เฮ้ย
โอ้
โอเคนะฮะ งั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปนี้ให้จบเลยจะได้ ไม่ต้องรอนาน พอไม่ต้องบอกไปเยอะเดี๋ยวเอาของที่แบบเทียบเทียบเท่ากันนะฮะของ drop อะไรประมาณนี้ไม่ต้องหรอกเอาที่มันที่เอาสำหรับเสกมาแล้วยิงกันเองนะฮะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้คงต้องเจอกันเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะฮะงั้นสำหรับวันนี้คงเจอกันวันนี้วันสุดท้ายเอ้ย คลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม
โอ้ย
สำหรับวันนี้
วุ่นวายจังวะ
see you again นะฮะ
โลด้วยครับ
Goodbye นะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกัน บ๊ายบาย
ไม่ ไม
เย้ตายแล้ว
่